วันนี้พี่จะมาทำอะไรที่ท้าทายก็เสี่ยงตายมากๆนั่นก็คือการ react ใบเกรดของตัวเองนั่นเองเอาจริงอ่ะพี่ก็ไม่ได้มานั่งดูแบบละเอียดละเอียดแบบนี้มานานมากแล้วนะมาลุ้นไปพร้อมกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นไงกันบ้าง อ่ะโอเคเจอละวิชาแรกคณิตศาสตร์ โอ้โห ตามสภาพเลย ภาษาไทยเอ้ยไทยได้อยู่นะ สุขศึกษาพละศึกษาโอเคผ่านผ่าน อังกฤษอืม นี่เลยตัวแดงเถือกมาเลยวิชาฟิสิกส์เพิ่มเติม พี่เก็บรอมา <laughs> ไม่รู้ไปทำอะไรไว้ เลื่อนลงใหม่นิดนึงนี่ไงกิจกรรมเพื่อสังคมมผไม่รู้ไปทำอะไรเอาไว้มา ไหนๆก็เจอของดีกันมาแล้ววันนี้พวกพี่ The Study จะพาไปถอดรหัสกันว่าตัวอักษรพวกนี้คืออะไรกันบ้าง มาเริ่มกับตัวแรกที่พี่ได้กันเลยรอน้องๆจำไว้เลยนะครับว่ารอเนี่ยไม่ได้แปลว่าสอบตกแต่แปลว่าน้องๆเนี่ยยังมีงานบางอย่างที่ค้างส่งอยู่ยกตัวอย่างเช่นโปรเจกต์ปลายภาคหรือว่าน้องๆเนี่ยอาจจะขาดสอบเก็บคะแนนในบางครั้งคุณครูเนี่ยจึงยังไม่สามารถตัดเกรดให้เราได้เพราะว่าเราให้เราเนี่ยไปตามงานที่ค้างนั่นเองวิธีแก้เนี่ยก็ง่ายนิดเดียวแค่เราไปถามอาจารย์นะครับว่าเราอะติดวิชาไหนบ้างแล้วเราก็รีบทำตามให้ทันเวลาที่กำหนดไม่งั้นน่ะรอได้เป็นศูนย์แน่ตัวต่อมาที่พี่รอดมาได้อย่างหวุดหวิดเนี่ยก็คือศูนย์นั่นเองและตัวเนี้ยของจริงศูนย์หมายความว่าคะแนนรวมของวิชานั้นน่ะเราได้ต่ำกว่าเกณฑ์หรือพูดง่ายๆคือสอบตกนั่นเองซึ่งจะศูนย์เนี่ยกระทบต่อเกรดเฉลี่ยโดยรวมหรือว่า จี แพ ของเราเต็มๆโดยวิธีแก้เนี่ยก็เหมือนเดิมครับคือรีบไปคุยกับคุณครูว่าเขาเนี่ยอยากให้แก้ศูนย์แบบไหนอาจจะเป็นการทำรายงานหรือว่าการสอบซ่อมหรือแล้วแต่วิชานั้นจะกำหนดครับผมและตัวสุดท้ายที่พี่โดนมากับตัวก็คือมผหรือไม่ผ่านน้องๆจะเจอมผเนี่ยในวิชาที่ไม่มีเกรดเป็นตัวเลขครับเช่นกิจกรรมชุมนุมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ต่างๆหรือกิจกรรมแนะแนวนั่นเองการได้มผนะครับหมายความว่าเราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมหรือมีชั่วโมงกิจกรรมเนี่ยไม่ครบตามที่กำหนดเอาไว้ผลกระทบของมผเนี่ยอาจจะไม่กระทบเกรดเฉลี่ยก็จริงนะครับแต่ถ้าหากเราไม่แก้ให้เป็นผหรือว่าผ่านเนี่ยเราอาจจะไม่จบหลักสูตรก็เป็นได้วิธีแก้ก็เช่นเคยครับแค่ติดต่อคุณครูที่ปรึกษาของกิจกรรมนั้นๆว่าเขาเนี่ยมีกิจกรรมใดที่สามารถชดเชยชั่วโมงได้บ้างเท่านี้สามารถแก้จากมผให้เป็นผได้แล้วเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าแต่ละตัวเนี่ยมันมีที่มาที่ไปและวิธีแก้ของมันอยู่มันไม่น่ากลัวเลยครับสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่อยากจะบอกน้องเลยก็คืออย่าหนีปัญหาครับหากเราเห็นตัวอักษรแปลกๆอยู่ในใบเกรดเนี่ยให้รีบรวบรวมความกล้าแล้วไปคุยกับคุณครูที่ปรึกษาหรือคุณครูประจำวิชาในทันทีพวกเขาเนี่ยพร้อมจะช่วยเหลือน้องๆอยู่เสมอการได้เกรดไม่ดีเนี่ยไม่ใช่จุดจบของโลกแต่มันเป็นการเรียนรู้ที่จะรับผิดชอบและแก้ไขปัญหาสู้ๆครับน้องๆทุกคนหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังเครียดกับใบเกรดดูด่วนๆและอย่าลืมกด subscribe กับพวกเรา The Study เพื่อจะไม่พลาดหลากคอนเทนต์อีกมากมายวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ